เอาใจสาย Eco Car นะครับสำหรับวันนี้ผมพามาดู Yaris Ativ นะครับตัวโฉม All New ทั้ง ห้า คันนี้นะครับเป็นราคานะครับตัวเริ่มต้นตัวกลางและก็ตัวท็อปนะครับที่ราคาไม่ถึงตัวเริ่มต้นนะพี่ได้ตัวท็อปนะครับผมโดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับผมสำหรับราคาป้ายแดงเลยวันนี้นะครับตัวท็อปของทางเพชรยนต์ของเรานะครับได้มาแบบนะราคาตัวเริ่มต้นเท่านั้นแล้วก็เป็นรถน้องๆป้ายแดงทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวห้าคันนี้นะบอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกสีทุกสไตล์นะครับดูได้เลยนะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาดูทุกคันนะคำนวณ rate ผ่อนต่างๆราคาต่างๆเดี๋ยวบอกในคลิปนี้นะครับใครไม่อยากพลาดนะเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับที่ช่องโอรมเก่งมือสองมินบุรีนะครับกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับวันนี้ผมพามาชมนะสำหรับ Eco Car นะครับแบรนด์ Toyota นะเป็น Toyota Yaris ตัวโฉม Ativ All New แบบนี้เลยทั้งห้าคันนะครับมีทุกรุ่นนะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปและตัวท็อปนะครับวันนี้พามาชมห้าคันนะส่วนราคาของเขานะครับแม้จะเป็นตัวท็อปนะพี่นะครับมาหาผมได้รถนะมือสองน้องๆป้ายแดงไปใช้งานนะครับคือสภาพแบบป้ายแดงเลยได้พร้อมกับราคาที่พี่จ่ายราคาตัวกลางๆตัวเริ่มต้นนะครับแต่พี่ได้ตัวท็อปของเราไปใช้งานแถมไม่หลักพันและหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมนี่วันนี้นะครับมีสีแดงสีเทาดำนะครับผมสีดำสีกรมแล้วก็นี่ สีขาวนะมาให้ชมทั้งห้าคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยก่อนไปชมนะทุกคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรมเก๋งมือสองมินบุรีนะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้พามาเริ่มกันที่สีขาวก่อนนะครับผมสำหรับสีขาวตัวนี้นะครับ สวยงามเลยนะตัวนี้ โอ้โหสภาพนะครับผมสำหรับตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะออกห้างป้ายแดงนะครับผมคุณพี่ต้องจ่ายประมาณ ห้าแสน กลางๆเลย แต่พี่มาหาผมนะมาหาผมนะครับผมพี่ได้แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ แปดพัน นะ แปดพัน นะครับผมถ้าพี่ไปป้ายแดงพี่โดนดาวแน่นอน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่พี่มาหาผมดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะครับณวันนี้ของเพชรยนต์ สองจุดหนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับผมทำฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะขอรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะครับอาชีพใดก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมเอาไปใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้โฉมตัว Smart นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะ ด้านในตัวนี้นะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ สวยงามเลยนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆนะสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ จอกลางรองรับ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ มีมาให้ครบ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้ต่างๆ คอนโซลกลางสวยงามนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับดีไซน์เบาะนะจะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้ามาแบบนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะสำหรับตัวสมาร์ทสีขาวคันนี้ ใครสนใจคันนี้นะครับยังอยู่นะ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ แล้วแจ้งผมได้เลยนะ โทรมาหรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับ ผมแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ได้ ส่วนคันนี้ทะเบียน เจ็ดห้าหกแปด หนึ่งจุดสอง Smart ปี ยี่สิบสาม เลขไมล์สองหมื่น กิโล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเร็วๆกันเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะจะออกเป็นสีออกเทาดำนะ เป็นสีออกเทาดำนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างตัวรถก่อนนะสำหรับตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ พี่ดูรูปทรงของเขาไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งนั้นนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะ มีกล้องให้รอบคัน ทะเบียน สองสามสองสอง คันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ป้ายแดงนะ พี่ได้แค่ตัวเริ่มต้นเท่านั้น แต่พี่มาหาผมนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ สามหมื่น นะ เลขไมล์แค่ สามหมื่น พี่ได้ตัวท็อปไปใช้งาน ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับผมว่าฟังก์ชันตัวท็อปเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้ ส่วนระบบป้องกันนะ ความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้ครบ Blind Spot Monitor ที่กระจกมองข้างนะ ระบบแจ้งเตือนต่างๆ มีให้ครบ พวงมาลัยตัวนี้คุณพี่ดู ใช้งานมาก็จริงแต่ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับพวงมาลัย Multi Function Cruise Control ต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆ มีมาให้นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะ Air Auto นะครับ ปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะ ระบบตัวนี้มีป้องกันของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ คัดกรองอย่างดีนะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮต่างๆมีมาให้ครบ ส่วนตัวนี้ภายในได้เป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะของตัวนะครับผมตัวท็อปเท่านั้น ได้เป็นเบาะแดงเท่านั้นนะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับสำหรับตัวนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้น ขอใครรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปออกคันนี้นะครับ คนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม แถมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ ผมทำฟรีดาวน์ได้เลยนะอ่ะคันต่อไปนะครับ ใครเป็นสายสีดำนะ สายรถสีดำๆนะครับ ที่แบบนั้นหล่อๆดุๆแบบนี้ พี่มาหาผมได้เลย ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง Smart นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น เลขไมล์หลักหมื่นนะสำหรับตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะ ฟังก์ชันจะเหมือนคันสีขาวนะครับ เหมือนคันสีขาวแบบเป๊ะๆเลยนะสำหรับตัวนี้แต่นะครับสำหรับ Yaris Ativ โฉม All New นะจะไฟหน้าจะได้เป็นตัว Full แอล อี ดี มาพร้อมแล้วเรียบร้อยไฟ Daytime Running Light มีให้นะครับ ตัวนี้ไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะ ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับผมแถมมี นะคันต่อไปผมบอกเลยว่าคันต่อไปไมล์หลักพันเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยตัวนี้ multifunction มีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้สวยงามเลยนะระบบสั่งการด้วยเสียงที่จอกลางนะครับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้เบาะจะได้เป็นหนังนะสลับผ้าแบบนี้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่พี่จ่ายนะครับผมของตัว ป้ายแดงนะครับพี่ได้แค่เริ่มต้นนะพี่ได้แค่เริ่มต้นแต่ตัวนี้พี่ได้ตัวรองมาแล้วนะครับ ได้ตัวรองรองกลางๆมาแล้วนะใช้งานได้โอเคเลย หนึ่งจุดสอง นะตัวนี้ตัว Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือไม่ชอบก็ไปที่สีขาวคันแรกได้เลยนะครับ มากันที่นะคันนี้ บอกเลยว่าคันนี้ผมชอบมากนะครับด้วยสีนะสูตัวนี้นะครับเป็นสีตัว Menthol Steam นะครับผมตัว หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้ใช้งานมาปีเดียวนะครับรถใหม่ๆป้ายแดงรถบ้านป้ายแดงนะตรวจเช็คสภาพ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแล้วนะครับจากของบริษัทชิคนะสำหรับตัวนี้รับประกันโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็ได้ใบการันตีมาแล้วนะครับใบ cer ห้าดาวเต็มนะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว Smart นะครับรถใช้งานปีเดียวนะสำหรับตัวนี้เป็นสี Menthol Steam นะครับเป็นสีพิเศษที่แบบสวยมากนะพี่ ไฟหน้านะ Full แอล อี ดี ต่างๆมีมาให้ครบนะครับตัวนี้ เป็นตัวเริ่มนะเป็นตัวแบบแรกๆกลางๆประมาณนี้นะครับผมส่วนภายในตัวนี้ผมพาดูเลยนะ เหมือนกันนะครับสำหรับสีขาวกับสีดำเมื่อคู่นี้นะครับ สวยงามเหมือนกันแต่คันนี้นะสภาพจะกริบกว่านะครับสภาพกริบกว่าใช้งานมันน้อยกว่านะครับใครอยากได้เลขไมล์แค่หลักพันนะครับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองใครสนใจทะเบียน สี่เจ็ดห้าเจ็ด คันนี้รีบติดต่อหาผมได้เลยที่เซลโอเบอร์โทรด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปต่อคันที่คันสุดท้ายนะครับสำหรับใครนะถูกโฉลกนะครับ กับสีนี้ นี่เลยสีแดงนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Premium Luxury เป็นตัวท็อปแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เลขไมล์เยอะมานิดนึงแต่ยังอยู่ในหลักหมื่นนะครับผมสำหรับตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคุณพี่คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นคุณพี่ดูด้านข้างตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะเหลี่ยมสันคมต่างๆสวยงามนะครับล้อแม็กนะนี่ล้อแม็กอลอยปัดเงาแบบนี้นะครับขอบ สิบห้า นะไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบนะครับ มีกล้องมาให้ครบทะเบียน เจ็ดสี่เจ็ดสาม คันนี้มาพร้อมกับสีแดงสดๆแบบนี้เลยกระจกมองข้างนะครับ Blind Spot Monitor มีให้นะปรับพับแบบไฟฟ้านะครับ มีมาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้ส่วนภายในตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาชมเลยนะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction cruise control ต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จอกลางนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ เมื่อครู่นี้มีสายจากลูกค้าเข้านะครับผมสำหรับช่องไหนไม่รู้นะครับผมแต่เดี๋ยวมาต่อคันที่คันแดงคันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะ เมื่อกี้นะครับค้างไว้ที่นะตัวจอกลางนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ มีมาให้ครบสำหรับตัวนี้เป็น Air Auto นะครับแล้วก็ตัวนะปุ่มนะขจัดนะครับผมตัวฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ครบนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้ ส่วนตัวนี้ดีไซน์เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้ รอบคันทั้งคันแน่นอน ระบบความปลอดภัยต่างๆ มีมาให้ครบครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้น ไม่ข้ามหมื่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ตัวท็อปปี ยี่สิบสาม เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผมและนี่คือนะครับผมสำหรับ Yaris Ativ นะครับผมตัวโฉมใหม่ที่อยู่กับทางเรานะครับเพชรยนต์รถมือสองสาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับใครอยากมาดูนะ ห้า คันนี้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับถ้ามาไม่ถูก แอดไลน์มาหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับโทรติดต่อหาผมเซลโอเพชรยนต์ได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีรถอะไรมาอัปเดตนะครับว่าสวยแค่ไหนแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ของทางเพชรยนต์มีรถมากกว่า หกร้อย คันนะครับในสต็อกตอนนี้เลือกได้เลยมีทุกรุ่นทุกสไตล์ทุกแบบนะครับผมถ้าสนใจแบบไหนอิ้วคาร์รถเก๋งรถกระบะต่างๆรถตู้ต่างๆทักมาหาผมได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ